สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลุ่มของผมคือกลุ่มง่อนะครับผม จะมา present ต่อในครึ่งหลังของเรื่องแพทย์ในฐานะมนุษย์นะครับ ซึ่ง จากครั้งก่อนที่ผมได้ทิ้งคำถามไว้ว่าเนี่ยแพทย์เป็นเป็นมนุษย์หรือไม่ใช่ไหมวันนี้ว่าผมก็เลยมองสองมุมนะครับว่าหนึ่งคนอื่นมองแพทย์ว่าเหนือมนุษย์นะครับอีกมุมหนึ่งก็คือ แพทย์มองตัวเองว่าเหนือมนุษย์เองนะครับผมซึ่งตอนนี้กลุ่มของกระผมนี้ได้คำตอบแล้วนะครับไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไง นี่นะครับคือ คนนี้คือแพทย์ที่สามารถทำงานได้จริงนะครับซึ่งก่อนจะเป็นแพทย์เขาเป็นอะไรมาก่อนต้องมาย้อนความหลังดูครับว่า อ่าต้องเคยเป็นนักศึกษาแพทย์ ต้องเป็นนักศึกษาแพทย์แล้วก็เคยเป็นเด็กมัธยมปกติครับและที่สำคัญก็คือ ต้องเคยเป็นเด็กที่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เหมือนมนุษย์ทุกคนนะครับผม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นหมอก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะ ซึ่ง หมอไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนหรือเป็นหมออะไร ก็คือก็ยังต้องเป็นมนุษย์อยู่ แต่ความเป็นมนุษย์ของหมอนั้นจะต้องอยู่บนพื้นฐานความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ อย่างเช่นจะต้องมีความขยันอดทน ในการรักษาผู้ป่วย มีความเสียสละ เมนเปิดสไลด์หน่อย ขอโทษค่ะ ค่ะ มีความเสียสละ มีความขยันอดทน แล้วก็มีความรู้มากพอที่จะ รักษาผู้ป่วยได้ แล้วก็ต้องมีความสะอาดเพื่อสุขอนามัยที่ดีต่อตนเองและผู้ป่วยค่ะ ซึ่งก็เหมือนกับวิชาชีพอื่นๆนะคะ ที่เราต่างก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน แค่เราต้องมีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพที่แตกต่างกันค่ะ
ในเมื่อหมอเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง แต่ทำไมจึงถูกมองว่ายังเหนือมนุษย์อยู่ครับ นั่นก็เพราะว่าหมอเนี่ยทำงานเกี่ยวกับชีวิตและสุขภาพของผู้ป่วย ดังนั้นความคาดหวังและความเชื่อในการรักษาจึงเกิดขึ้นมา และบดบังความคิดและทัศนคติต่างๆของเรา จนทำให้เราลืมไปว่าหมอเนี่ยก็คือมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน การที่ประชาชนทั้งประเทศต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมากเพื่อผลิตแพทย์ทำให้แพทย์กลายเป็นสมบัติที่มีคุณค่าสูงและต้องทะนุถนอมด้วยการให้เงินเดือนงามๆให้หารายได้มากๆและให้ไปเที่ยวต่างประเทศได้บ่อยๆเพราะถูกอ้างว่าจำเป็นเพื่อความรู้และความก้าวหน้าทางวิชาการ บทความจากแพทย์เทพเจ้ากาลีนะครับ จากบทความนี้เราจะทำให้เราทราบว่าเมื่อเราเสียเงินเป็นจำนวนมากในการผลิตแพทย์สักคนหนึ่ง ความคาดหวังว่าจะได้รับการรักษาที่ดีบริการชั้นเลิศก็ย่อมต้องตามมา แต่เมื่อไม่เป็นดังหวัง แพทย์ก็คือการลงทุนที่ล้มละลาย คำด่าและคำต่อว่าจากนักลงทุนก็ย่อมต้องตามมาครับ จากจะเห็นในโพสต์นี้นะครับ ก็คือเขาจะโพสต์ด่าเกี่ยวกับว่าหมอเนี่ยรักษาคนไข้ช้ารักษาได้ทีละคน ไม่มาดูแลคนไข้ ซึ่งหากเราจะมองในความเป็นจริงแล้วนะครับ การจะรักษาคนไข้ได้ทีละมากๆ สี่ถึงห้า คนในเวลารวดเร็วและมีประสิทธิภาพเนี่ย มันย่อมต้องเป็นไปไม่ได้ เพราะหมอก็เป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง มีสองมือสองเท้าอย่างเราทั่วไปครับ
ครับสำหรับการที่เราจะลดความคาดหวังว่าแพทย์เหนือมนุษย์นะครับก็คือเราจะต้องเริ่มแก้จากที่ตัวผู้ป่วยก่อนนะครับอย่างเช่นข้อความจากหนังสือส่วนหนึ่งของแพทย์เทพเจ้ากาลีนะครับที่ว่าการหายจากโรคกลายเป็นหน้าที่ของแพทย์มากขึ้นโดยที่ไม่มีการถือว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้ป่วยอีกต่อไปทั้งที่ผู้ป่วยเป็นคนสำคัญที่สุดที่จะช่วยตนเองให้หายป่วยนะครับ ครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่แปดนะครับจะบอกว่าเอ่อเน้นให้คนเป็นศูนย์กลางก็คือศูนย์กลางในทุกๆด้านนะครับด้านรวมถึงด้านสุขภาพด้วยครับโดยที่เริ่มปลูกฝังจากอ่าโรงเรียนนะครับ
ค่ะนอกจากโรงเรียนแล้วนะคะครอบครัวก็มีส่วนสำคัญในการปลูกฝังความรู้ทางด้านสุขภาพให้กับเด็กยกตัวอย่างอย่างเช่นครอบครัวของเจอร์มี่และเบลคีนะคะที่เขาเอ่อสอนให้ลูกๆของเขาเนี่ยรับประทานอาหารแบบ clean food คือสะอาดแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพมีการเล่นโยคะเป็นประจำก่อนนอนทุกคืนซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่ส่งผลดีต่อสุขภาพแตกต่างจากเด็กไทยที่มักถูกละเลยจากพ่อแม่นะคะชอบรับประทานขนมกรุบกรอบมีผงชูรสสูง และเลือกรับประทานอาหารจากรูปลักษณ์หน้าตาและคำโฆษณาชวนเชื่อมากกว่าที่จะพิจารณาถึงคุณค่าทางอาหารส่งผลให้เด็กเนี่ยมีปัญหาสุขภาพตามมาในอนาคตค่ะ
ครับนอกจากนี้นะครับในประเทศไทยการให้ความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ยังมีไม่มากพอนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ถ้าเราเป็นหวัดหรือเป็นตะคริวหรือเป็นลมนะครับ บางคนยังไม่รู้เลยใช่ไหมครับว่าควรดูแลตัวเองอย่างไร
ค่ะจากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะเป็นการลดความเชื่อและความคาดหวังที่มีต่อผู้ป่วยเออที่ที่ผู้ป่วยมีต่อแพทย์ค่ะแต่ว่าแพทย์เนี่ยก็ต้องแก้ไขด้วยตัวเองด้วยเช่นกันค่ะจากหนังเรื่องแพทช์อดัมนะคะเป็นหนังที่สร้างมาจากเรื่องจริงของคุณหมอแพทช์อดัมซึ่งคุณหมอแพทย์เนี่ยจะใช้อารมณ์ขันในการรักษาคนไข้ค่ะมองว่าคนไข้ทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนหรือญาติของตัวเองค่ะรักษาคนไข้ในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งค่ะทำให้คุณหมอแพทย์เนี่ยเป็นที่รักของคนไข้แล้วก็ผู้ป่วยซึ่งไม่เหมือนกับหมอคนอื่นๆค่ะ ทำให้หมอคนอื่นเนี่ยมองคุณหมอแพชอดัมอ่ะเป็นคนที่ทำให้วิชาชีพของหมอนั้นต่ำลงไป ซึ่งเป็นความคิดที่ผิดค่ะ เพราะว่าหมอก็คนคนไข้ก็คนเหมือนกันค่ะ ไม่มีใครที่สูงส่งกว่ากันค่ะ
ครับจากคำพูดของหมอแพทย์อดัมนะครับ ที่ว่าหมอเป็นคนที่ช่วยคนอื่นที่เจ็บป่วยไม่ใช่หรือหมอเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่เมื่อไหร่ จุดไหนในประวัติศาสตร์ที่บอกว่าหมอกลายเป็นสิ่งที่สูงส่งกว่าเพื่อนผู้รอบรู้ผู้ไว้ใจได้ ผู้เยี่ยมเยือนและผู้เยียวยาผู้ป่วย จะเห็นได้ว่านะครับ หมอควรมองตัวเองว่าเป็นเพื่อนผู้ป่วย ไม่ใช่อยู่เหนือไม่ใช่อยู่เหนือผู้ป่วยนะครับ และควรปฏิบัติต่อผู้ป่วยในฐานะเพื่อนมนุษย์ครับ
ครับ นอกจากการที่แพทย์ควรมองผู้ป่วยให้เป็นเพื่อนมนุษย์แล้ว อีกคนหนึ่งที่เราลืมไปไม่ได้เลยครับ ก็คือผู้ร่วมงานครับ เช่นเคสที่เรายกมาจาก Facebook จากอาจารย์ท่านหนึ่งนะ อ่ะ คืออาจารย์ท่านนี้นะแก้งานให้นักศึกษาในเวลาพักเที่ยงครับแล้วไม่มีคนช่วยแล้วมีผู้ร่วมงานคนหนึ่งนะครับเข้าไปเห็นว่าอาจารย์ทำงานอยู่คนเดียวก็เลยเข้ามาช่วยอาจารย์ก็เลยโพสต์ขอบคุณว่าเฮ้ย ขอบคุณมากที่มาช่วยผมทำให้งานเสร็จเร็ว จากเคสนี้นะครับเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าผู้ร่วมงานนะครับมีความสำคัญต่อการทำงานของแพทย์มากดังนั้นเราควรจะปฏิบัติให้เท่าเทียมกันครับไม่มองว่าอีกฝ่ายหนึ่งต่ำกว่า ครับจากข้อมูลทั้งหมดกลุ่มเราก็ได้ข้อสรุปร่วมกันนะครับว่าแพทย์เป็นเพียงมนุษย์นะครับแต่การที่ปัจจุบันให้ความสูงส่งกับแพทย์มากเกินไปเป็นเพราะความเชื่อครับที่ ให้เราฝาก ชีวิตไว้กับคนไม่กี่คนที่เรียกตัวเองว่าแพทย์ครับทั้งๆที่จริงแล้วชีวิตและสุขภาพของเราเราควรดูแลรักษาด้วยตนเอง และเป็นเพราะตัวแพทย์เองที่อาศัยความคาดหวังของผู้อื่นนะครับยกตนเองให้สูงส่งกว่าคนทั่วไปทั้งๆที่แพทย์เองก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นครับกลุ่มของเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ